วิธีทำสร้อยลายนี้ก็คือใช้เชือก9เส้นนะคะ จะใช้3สีค่ะ แต่ละสีก็จะใช้3เส้นรวมเป็น9เส้นนะคะ ความยาวก็110ตามที่โมนาเขียนไว้ให้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก10เซนแล้วก็เอามาทำผูกปมไว้ ผูกปมเสร็จเพื่อเราจะเอาทำไว้ตัวเลื่อนขยายอะไรต่างๆนะคะ แล้ว ฟิกเพื่อจะถัก ลายสร้อยเราก็จะ ค่ะ เราก็จะฟิกให้อยู่ตัวไว้ด้วยเข็มหมุดก็อยู่ตัวแล้วค่ะ อันนี้โมนาใช้เข็มก็ได้ค่ะ เอาเสียบกับโซฟาแค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ จากนั้นโมนาก็จัดเรียงนะคะ เริ่มตั้งแต่สีดำ3เส้น สีขาว3เส้น แล้วก็สีน้ำตาล3เส้น โมนาจะเริ่มทางซ้ายก่อน แล้วก็เส้นแรกทางซ้ายเราจะเอามาทำเป็นผูก5เส้นที่เหลือนะคะ แต่ว่าเราจะใช้คำว่า forward ก็คือ ทำตามรูปนี้นะคะ เป็นเลข4ค่ะ แล้วเราก็ผูก เป็นเลข4แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆคำว่า forward ก็คือ ด้านซ้ายใช่ไหมคะ เราก็เอาเชือกวางเป็นรูปเลข4แล้วก็หันเชือกไปทางขวา เราก็หมายถึงว่าเราจะถักจากซ้ายไปขวาค่ะ นี่ค่ะ แต่ละเส้นก็ผูก2ครั้งนะคะ ทำเลข4ผูก2ครั้งแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึงเส้นสีขาวเส้นสุดท้ายแล้วเราก็หยุดนะคะ เราจะหยุดถึงแค่สีขาวค่ะ ค่ะ พอเราถักถึงเส้นสีขาวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป แล้วก็เราก็ทิ้งเส้นที่1เอาไว้แล้วทีนี้ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มเส้นที่2ของสีดำต่อ ทีนี้ก็จะเหลือ4เส้นแล้วตอนที่จะผูกปม ก็ทำเหมือนเดิมคือ forward ค่ะ ทำเป็นตัวเลข4แบบนี้ค่ะ แต่ละเส้นก็ผูก2ปม ทำซ้ำกันเหมือนกันหมดค่ะ ทำมาจนถึงเส้นสีขาวเส้นสุดท้าย พอถึงเส้นสีขาวเส้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือเส้นสีดำอีกเส้นเส้นสุดท้ายที่เราจะทำ forward อีกค่ะ เพื่อว่าเราจะถัก เฉียงมาทางด้านขวาค่ะ ก็ทำเหมือนกันหมด นะคะ พอผูกมาถึงเส้นสีขาวแล้วทีนี้เราก็เตรียม ทีนี้เส้นสีดำที่ย้ายมา มันก็จะกลายเป็นมาอยู่ตรงช่วงกลางแทนนะคะ ค่ะ ผูกเส้นสีขาวให้ครบก่อนนะคะค่ะ ทีนี้เราก็จัดสีดำมาอยู่ตรงกลาง 3 เส้นเรียงกัน สีขาวเราก็พักไว้ก่อน กลุ่มสีขาวก็พักทีนี้เราก็เอากลุ่มสีน้ำตาลกับกลุ่มสีดำมา เพื่อเราจะใช้เส้นสีน้ำตาลฝั่งขวาสุดนะคะ เส้นที่1ของสีน้ำตาลฝั่งขวาสุดเราก็จะเอามาถัก 5 เส้นถักน็อต แต่ ครั้งนี้เราจะเรียกว่า backward ค่ะ backward คือเราจะถักทาง ด้านขวาไปทางด้านซ้ายแล้วเราก็จะวางเชือกเป็นรูปเลข4แต่เราจะงอเชือกไปทาง ขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่ะทำเหมือนอย่างนี้ค่ะ งอเชือกด้านขวาแล้วเราก็ ผูกปมขึ้นค่ะ ก็ตรงข้ามกันกับด้านซ้ายนะคะ ด้านขวาเราก็ทำเป็นแบบนี้เขาจะเรียกว่า backward ค่ะ ก็ผูกเส้นละ2ปมเหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเส้นสีดำเส้นสุดท้ายค่ะ เชือกเส้นที่1เราจะยึดไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาถัก แต่ละเส้นที่เหลือไปจนครบถึงเส้นสีดำเส้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ เนี่ยพอถักเส้น สีน้ำตาลใช่ไหมคะ เส้นที่2เสร็จแล้วก็ถักเส้นสีน้ำตาลเส้นที่3ต่อผูก2ปมเหมือนเดิมแบบ backward ค่ะ ผูกแล้วก็ดึง ให้ได้ที่นะคะ ไม่ต้องให้หลวมให้กระชับพอดี จากนั้นก็เส้นเดิมของเส้นแรกสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำ backward เส้นสีดำ ค่ะ ผูกไปอีก3เส้น แต่ละเส้นก็ผูกเงื่อน2ปมเหมือนเดิม ค่ะ พอเส้นสุดท้ายก็ทำ backward เหมือนเดิม แล้วก็จะหยุดแค่เส้นสีดำเส้นสุดท้ายตรงนั้นนะคะ ค่ะ พอเส้นที่1ของเส้นสี ค่ะเส้นที่1สีน้ำตาลเอาก็ผูกไว้จนหมดละ5เส้นทีนี้เราก็จะมาเริ่มเส้นที่2ของสีน้ำตาลแล้วเราก็ผูกไล่ไปเรื่อยๆทีนี้ก็จะเหลือแค่4เส้นแล้วใช่ไหมคะเพราะเราเอาเส้นที่2ฝั่งขวาสุด ของสีน้ำตาลมาผูกเป็นแบบ backward ค่ะก็จะเหลือ4เส้น ก็ผูกไปเรื่อยๆจนถึงเส้นสีดำสุดท้าย ทำเหมือนเดิมซ้ำๆกันแบบนี้เลยค่ะไล่ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็ปรับดูช้าดูเร็วก็ได้นะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์สอบถามโมนาเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาค่ะ เอาเส้นที่2ก็ถักมาเรื่อยๆจนถึงเส้นสีดำสุดท้ายแล้ว แล้วก็พักเส้นที่2ไว้รวมกับเส้นแรกของสีน้ำตาลนะคะเอาพักไปไว้ทางซ้ายก่อน ทีนี้ก็จะเหลือเส้นสีน้ำตาลเส้นสุดท้ายละแล้วก็จะมาถักที่เหลือสีดำ3เส้นเหมือนเดิมทำ backward แต่ละเส้นก็ผูก2ปมเหมือนเดิม ถ้า backward เราจะวางเชือกทางฝั่งขวานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะดึงไปทางฝั่งซ้ายเวลาผูกปม เพื่อนๆสังเกตดูมันก็จะต่างกันนิดหน่อยเองค่ะ เส้นสีน้ำตาลเส้นที่3ก็ผูกจนถึงเส้นสีดำเส้นสุดท้ายแล้ว ก็อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆทำไปสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ พอทำฝั่งขวาเสร็จ backward เสร็จ แล้วกลุ่มสีดำก็จะกลายเป็นมาอยู่ช่วงกลาง เอากลุ่มสีน้ำตาลโทษทีค่ะ กลุ่มสีน้ำตาลที่เราเพิ่งถักเสร็จไปก็จะมาอยู่ช่วงกลาง แล้วต่อไป เราก็จะสลับ ด้วยสีขาว ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาสีขาว มาทำทีนี้เราก็จะทำแบบ forward แล้วนะคะ เราก็จะวางเป็นเลข4ทางด้านขวาแทน แล้วเราก็ดึงเชือกมาทาง โอ๊ย ขอโทษ ด้านซ้ายก็วางเชือกเป็นรูปเลข4ด้านซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะถักไล่มาทางด้านขวามือ เหมือนเดิมแต่ละเส้นก็ถัก2ปม ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเส้นสีน้ำตาลเส้นสุดท้ายแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆค่อยๆดูไปนะคะ แรกๆก็อาจจะงง แต่ถ้าเราค่อยๆดูไปแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจจะทำค่อยๆฝึกทำไปด้วยนะคะ เราถึงจะได้นึกภาพออกได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะทำได้ง่ายขึ้น ถ้าดูแบบนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะวางยังไงดึงกันยังไงดูอาจจะ มันไม่ชัดเจนมาก แต่ถ้าเพื่อนๆทำมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ พอถักมาแล้วโมนาก็ตัดมาให้ดูเราก็จะได้ลายอย่างนี้นะคะ สีขาวสีดำสีน้ำตาลสลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวออกมาให้เพื่อนๆดู จะได้เห็นลายชัดสวยงามมากขึ้น